สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต ด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในคลิป ทายดวงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จากอิทธิพลของดาวตรีเทพ ได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ และดาวพระราหู ซึ่งจะมีการยกย้ายราศีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกันย์กันบ้าง เรามาดูกันค่ะ สำหรับการดูดวงของอาจารย์กบนั้น สามารถอ้างอิงได้ทั้งลัคนาราศีเกิด และราศีของช่วงวันที่เกิดเลยนะคะ ราศีกันย์คือท่านที่ผูกดวงตามเวลาเกิดแล้ว มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ ราศีกันย์เป็นราศีปลายธาตุดิน มีดาวพระพุธ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร เป็นดาวประจำตัว จึงส่งผลให้ชาวราศีกันย์ เฉลียวฉลาด สติปัญญาดี ความจำดี มีความสามารถในการพูด การคิด การอ่าน และการเขียนที่ดีค่ะ มีความฉลาดในการเรียนรู้ มักเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ นักพูด นักร้อง นักเขียน นักวิจัย นักการทูต นักขาย วิทยากร นักข่าว ดีเจ วีเจ ชาวราศีกันย์เนี่ยมีพรสวรรค์ดีค่ะ เจ้าระเบียบ รอบคอบ มีความอึด และอดทนดีมาก มีความสุภาพเรียบร้อย รักความสันโดษ มีความระมัดระวังตัวสูงค่ะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ และก็ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดวงดาวตรีเทพที่ส่งผลกับชาวราศีกันย์กันบ้างนะคะ อิทธิพลของดาวดวงแรกคืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีค่ะ ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายราศีแบบพักองศาข้ามราศีนะคะ จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สองนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งหมายถึงคนรักคู่ครอง หุ้นส่วนทางธุรกิจ และเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงครอบครัว บ้านเรือนที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ เดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และเป็นเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณกับดวงชะตามากๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นชาวราศีกันย์เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังนี้ถือว่าเป็นช่วงเนื้อหอมนะคะ แล้วก็ได้เวลาสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับชาวราศีกันย์กันเลยล่ะค่ะ ชาวราศีกันเนี่ยจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตที่หรูหราสุขสบายขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นสำหรับท่านที่ต้องการซื้อบ้านซื้อรถหรือลงทุนในทรัพย์สินที่มันเพิ่มมูลค่าเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ครอบครัวก็จะมีความเป็นปึกปึกแผ่นมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น ในด้านด้านของการเรียนการศึกษาก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะได้รับความรักความเมตตาจากครูบาอาจารย์เป็นพิเศษกิจกรรมการงานก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ ชาวราศีกันเนี่ยจะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนที่อยู่รอบตัวเพิ่มมากขึ้นท่านจะทำงาน ท่านที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็เป็นช่วงเวลาที่ซื้อง่ายขายคล่องขึ้นค่ะโดยท่านจะได้รับความร่วมมือจากคนรักคู่ครองแล้วก็จากหุ้นส่วนจากเพศตรงข้ามที่ท่านทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นอย่างดีเลยละค่ะด้านความรักถือเป็นช่วงที่ชาวราศีกันเนี่ยเนื้อหอมเลยนะคะสำหรับคนโสดโบราณท่านว่าถึงขั้นหัวกระไดบ้านไม่แห้งกันเลยทีเดียวละค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้พบเจอคนดีคนรู้ใจมีคนแวะเวียนมาขายขนมจีบมา ทำความสัมพันธ์หรือว่ารู้จักกันกับท่านเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงก่อนๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยท่านจะพูดคุยเข้าอกเข้าใจกันได้ดีขึ้นมีเวลาจะอยู่บ้านหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันบ่อยขึ้นสำหรับท่านที่ต้องการมีบุตรไว้สืบสกุลนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถือเป็นช่วงที่มีโชคสำหรับท่านค่ะ ในด้านโชคลาภนะคะสำหรับชาวราศีกันเนี่ยท่านมีเกณฑ์จะได้ลาภจากคนรักคู่ครองหรือว่าเพศตรงข้ามนะคะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้ลาภจาก เลขที่มันคุ้นเคยค่ะเช่นเลขที่บ้านเลขที่รถหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์ของคนที่คุณโทรหาบ่อยๆนะหรือว่าคนในครอบครัวก็ถ้า ชอบเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงได้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ถือว่าชาวราศีกันเนี่ยโชคลาภดีเลยละค่ะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์ค่ะเรามาดูอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่จะมีผลกับชาวราศีกันกันบ้างนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยจะยกย้ายราศีแบบพักองศาข้ามราศีนะคะจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีถึงวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวราศีกันนะคะเจ้าดาวเรือนปุตตะเนี่ยหมายถึงบุตรบริวารโชคลาภการลงทุนการเก็งกำไรโครงการใหม่ๆความรักการศึกษา เดินจรเข้าเรือนพันธุซึ่งเรือนพันธุเนี่ยหมายถึงครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอสังหาริมทรัพย์รถยนต์ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวราศีกันย์อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการลงหลักปักฐานหรือว่าสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยซื้อคอนโดซื้อที่ดินซื้อรถยนต์ จะเป็นถือเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมากๆเลยล่ะค่ะ อีกในหนึ่งนะสำหรับชาวราศีกันย์ อาจจะต้องแบกรับภาระอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของทรัพย์สินที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อความมั่นคงของชีวิตหรืออาจจะแบกรับภาระอะไรบางอย่างของครอบครัวด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ขอให้ชาวราศีกันย์เนี่ยอย่าไปทุกข์อย่าไปเครียดอย่าไปกังวลใจจนเกินไปนะคะให้นึกว่าภาระต่างๆที่ท่านต้องมีเพิ่มขึ้นเนี่ย จนบางครั้งทำให้ท่านขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินหรือว่าต้องคิดต้องเครียดต้องกังวลเนี่ยก็ให้คิดซะว่าท่านกำลังสร้างหรือว่ากำลังวางรากฐานให้กับชีวิตตัวเองในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยขอให้ท่านดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่แล้วก็บุคคลในครอบครัวให้ดีนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยให้ท่านต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเพิ่มเติม ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวดวงถัดไปนะคะเป็นอิทธิพลของดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูเนี่ยจะยกย้ายราศีกันจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีและอยู่ไปยาวๆค่ะประมาณหนึ่งปีครึ่งจนถึงวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวราศีกันย์ อริเนี่ยหมายถึงอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินศัตรูคู่แข่งจะเดินจรเข้าเรือนสุภะซึ่งเรือนสุภะเนี่ยหมายถึงความสุขความสำเร็จความฝันความปรารถนาความสุขสงบหรือการเดินทางไกลค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ความสุขความสำเร็จของชาวราศีกันย์เนี่ยจะได้มาจากการอดทนต่อสู้ไม่ยอมแพ้ อะไรหลายๆอย่างซึ่งปกติ ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะต้องต้องบอกว่า วิถีชีวิตเนี่ยชาวราศีกันย์ปกติไม่ไม่ไม่ชอบการปรับเปลี่ยนนะแต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มีหลายๆอย่างที่จะเข้ามาแล้วทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลนะใน ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยชาวราศีกันย์มีเกณฑ์เดินทางไกลบ่อยขึ้นซึ่งอาจจะหมายถึงการเดินทางเพื่อกิจกรรมการงานหรือว่าการศึกษาต่ออย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีกันย์ ต้องอึดอัดคับข้องใจอยู่บ้างนะเพราะปกติเนี่ยชอบนิ่งๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบการเดินทางอะไรสักเท่าไหร่แต่พอมันมีเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเข้ามาหรือว่ามีเหตุแห่งการเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยอาจจะมีอึดอัดคับข้องใจอยู่บ้างแต่อย่ากังวลใจไปค่ะเพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะจะนำพาชาวราศีกันย์เนี่ยไปสู่ความสุขความสำเร็จนะคะโดยท่านอาจจะมีการพบปะพูดคุยหรือได้คบค้าสมาคมกับคน ต่างชาติต่างภาษาคนต่างที่ต่างถิ่นบ่อยครั้งขึ้นโดยบุคคลที่ว่านี้จะนำพามาซึ่งโอกาสใหม่ๆมาสู่ชีวิตของท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านกล่าวไว้ว่าบุญเนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะนั่นหมายถึงว่าบุญที่เราทำเนี่ยจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราในช่วงไหนก็ตามนะคะที่ดวงเราดีบุญก็จะอุ้มชูดวงชะตาให้ดวงนั้นดียิ่งขึ้นช่วงใดที่ดวงไม่ดีไม่ดี บุญเนี่ยก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาให้ ดวงนั้นไม่มีตกอับค่ะ สำหรับชาวราศีกันเนี่ยเป็นราศีธาตุดินนะคะคนราศีกันเนี่ยเป็นคนธาตุดินหากต้องการเสริมดวงชะตาแนะนำให้กราบไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ แล้วก็อีกเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็เป็นพระปางมารวิชัยนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพระปางมารวิชัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังและสวยสดงดงามที่สุดก็คือพระพุทธชินราชค่ะแล้วก็อธิษฐานขอพรในสิ่งที่ปรารถนานะคะ มีเรื่องเล่ากันในสมัยพุทธกาลว่า ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์จนใกล้จะสำเร็จพระโพธิญาณนั้นเกิดมีพญามารจำนวนมากเข้ามาต่อต้านพระองค์ไม่ให้สำเร็จโพธิญาณนะคะซึ่งก็เกินกว่ากำลังที่ เจ้าชายสิทธัตถะในขณะนั้นเนี่ยจะต่อสู้ได้ไหวเจ้าชายสิทธัตถะจึงยื่นพระหัตถ์ข้างขวาในขณะที่นั่งสมาธิอยู่นั้นนะคะยื่นพระหัตถ์ข้างขวาเนี่ยไปแตะที่พื้นธรณีแล้วอธิษฐานจิตต่อพระแม่ธรณีว่าทุกครั้งที่พระองค์ได้บำเพ็ญเพียรพระองค์ก็ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับพระแม่ธรณีได้รับรู้และเป็นพยานมาโดยตลอดถึงบุญที่พระองค์ได้ทรงกระทำบัดนี้เนี่ยพญามารได้มารบกวนท่านเป็นจำนวนมากก็ขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยเสด็จมาช่วยเป็นพยานแก่พระองค์ด้วย ว่าท่านเคยทำบุญแล้วก็ขอให้ช่วยปราบพญามารให้ด้วยนะพระแม่ธรณีรับรู้ในคำขอนั้นจึงเสด็จขึ้นมาเป็นพยานแล้วก็ช่วยปราบมารให้ทั้งหมดเลยด้วยการบีบมวยผมเป็นน้ำท่วมพญามารเหล่านั้นจนพ่ายแพ้ไปในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะจึงได้บำเพ็ญเพียรต่อจนสำเร็จโพธิญาณเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดค่ะจึงมีตำนานกล่าวขานกันว่าเมื่อใดก็ตามที่ชีวิตเรามีอุปสรรคขวากหนามเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมารุกรานจนเราต่อต้านไม่ไหวก็ให้ไปกราบไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมหรือพระพุทธรูปปางมารวิชัยซึ่งก็คือพระพุทธรูปจำลองขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงนำพระหัตถ์ข้างขวาแตะที่พื้นธรณีนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์มีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาและโชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกในคราวหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ